เขา จะออกบ้านยักษ์ออกมา บางที บ้านนี้ก็สนุก บ้านยักษ์สนุกดี บ้านจนไม่สนุก เขาพาเพื่อนบ้าน ไปเก็บ ดอกไม้ เขาเจอผีเสื้อ แมลง แอปเปิล เจอดอกไม้ซะด้วย แล้วเพื่อนเขาบอกว่า อย่าไปเล่นกับเห็ดน้อยเดี๋ยวเห็ดน้อยพัง ตอนนั้นหนูน้อยกำลังเก็บ เห็ด แต่เห็ด เป็นแข็ง แต่เราก็เอาออกไม่ได้ ตัวนั้นก็แก้ ออกได้ ที่มันแข็งอยู่ ก็เลยไปเวฟ เขาจะบอกน้ำอะไร มีกุ้งด้วย เขาเจอไก่ เขาลดดอกไม้ด้วย เขาเอาอาหารให้กุ้ง และตอนนั้น เขาก็เลยเป็นเพื่อนกันหมดมาอยู่บ้านด้วยกัน จะมา เล่าเรื่อง ตุ๊กตาหมี ไปโรงเรียน กันละครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว ตอนนึงเช้า มีแหล่งน้ำฟลาเวอร์ ซึ่งมันแดดอยู่ แล้วก็เห็นภูเขา พ่อแม่ พาน้องไปโรงเรียน แล้วก็ข้ามถนนไม่ได้ ซึ่งไม่มีพ่อแม่ แล้วน้องก็อ่านหนังสือไม่เป็น อันเช้าต่อมา ก้อนเมฆ ก้อนเมฆใจร้าย แล้วก็มีนก เขาเห็นเพื่อนของซานตาคลอสตัวหนึ่ง ซึ่งมันมีสายรุ้งอยู่ วันต่อมา วันค่ำหนูน้อยกำลังเดินไปเก็บ ดอกไม้ แล้วหนูน้อยมองเห็นท้องฟ้าที่มันมืดแล้ว ไม่ยอมไปกับพ่อแม่ หนูน้อยวิ่งมา แล้วก็ไปขึ้นรถพ่อแม่ เดี๋ยวแม่มีสอไหม
หืม
มีดินสอไหม
มีไหมล่ะ
ไม่
มีไหมล่ะดินสอ